สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคนครับ ครูขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ma Let English ช่องนี้แหละ คือแหล่งรวมพลังที่จะพาพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จในการพิชิตภาษาอังกฤษ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันยากจัง ศัพท์ก็เยอะแยะไปหมด บางทีคำความหมายก็คล้ายกัน จนสับสนไปหมดเลย ไม่ต้องห่วงครับ ครูเข้าใจดีเลย เพราะวันนี้ครูมีของดีมาฝาก สิ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองภาษาอังกฤษของพวกเราไปตลอดกาล มาดูไฮไลท์กันก่อนเลยครับ ภาพตัดฉับไปยังฉากที่เจมส์กำลังพรีเซนต์งานอย่างมั่นใจ นี่คือเจมส์ครับ เด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยท้อแท้กับภาษาอังกฤษมากๆ ได้ดูตอนนี้สิครับ เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว พรีเซนต์งานได้อย่างมืออาชีพ และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เขาทำได้ยังไง ครูจะเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่น วันนี้ครูจะพาไปเจาะลึก ห้า คำศัพท์ที่วัยรุ่นอย่างเราเราๆมักจะสับสนกันบ่อยมาก และครูรับรองว่าถ้าเข้าใจ ห้า คำนี้แล้ว ชีวิตการใช้ภาษาอังกฤษของพวกเราจะง่ายขึ้นเป็นกอง รับรองว่าเป๊ะปังแน่นอน พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวการตามหาไก่ทอดซังเกียวในตำนานของเรา หวังว่าทุกคนคงจะได้อะไรมากกว่า แค่เรื่องราวของไก่ทอดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้เอาแนวคิดเรื่องแก่นแท้และความจริงที่ซ่อนอยู่ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การเรียน การทำงาน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งที่เห็น ลองค้นคว้าล่อโมหาข้อมูลให้ลึกขึ้นแล้วคุณจะพบกับความจริงที่น่าทึ่งเสมอ และนี่คือสิ่งที่ World Food Gen Z ต้องการจะสื่อสารกับทุกคนครับ เราจะยังคงเดินทางต่อไปทั่วโลก เพื่อค้นหาเมนูอาหารประจำถิ่นที่มีเรื่องราว